เอาเถอะ ในเมื่อเจ้าดูดกลืนพลังสายเลือดเทพมังกรของมันมาจนหมดแล้ว เจ้าก็มาเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าแทนก็แล้วกัน อย่าลืมสำนึกในบุญคุณของข้าล่ะ ฮะเสียเวลาพูดจริงๆ อะไรเนะ เป็นพลังแห่งดวงดาวที่สมบูรณ์แบบแล้ว ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย จงสาบานว่าจะเป็นทาสของข้าซะ รวบรวมคัมภีร์จักรพรรดิหงเมืองฉบับสมบูรณ์มาให้ข้าซะ จากนั้นก็มอบพลังสายเลือดทั้งหมดของเจ้าให้กับข้า ข้าจะไว้ชีวิตญาติมิตรของเจ้า แต่ถ้าเจ้าปฏิเสธแล้วล่ะก็ข้าจะกันลูกเบื้องล่างทั้งหมดให้กลายเป็นโอสถชั้นยอดซะ ถ้าทำได้ก็ลองดูสิ อ๋อ ดีดี หวังว่าเจ้าจะอยู่รอดไปจนถึงวันที่ข้าออกจากการบำเพ็ญเพียรนะ ข้าจะได้ทรมานเจ้าด้วยมือของข้าเอง ข้าขอประกาศนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากผู้ใดสามารถสังหารเชี่ยวชวนแห่งนิกายหงเมิงได้ นำคัมภีร์จักรพรรดิหงเมิงและสายเลือดเทพมังกรจากตัวเขามาให้ข้า ข้าจะประทานตำแหน่งเทพเซียนให้กับมันผู้นั้น คัมภีร์จักรพรรดิหงเมิงนั่นไม่ใช่มรดกตกทอดของเทพเซียนสวีเหยียนหรอกหรอมรดกตกทอดของจักรพรรดิเซียนสวีเหยียนอยู่กับเชี่ยวชวนแห่งนิกายหงเหมิงหรอ จับเชี่ยวชวนได้ก็จะได้เป็นเทพเซียน นอกจากนี้ใครก็ตามที่นำศพของคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเชี่ยวชวนมาให้ข้า ข้าจะให้รางวัลศพละ5 ล้านหินวิญญาณ ส่วนศพของเชี่ยวชวนนั้นข้าจะให้รางวัล10 ล้านหินวิญญาณ ศิษย์น้องเจ้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม เชี่ยวชวน ข้าจะรอวันที่เจ้าร้องขอชีวิตจากข้า อาจารย์ ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเชี่ยวชวนจะเดินตามรอยของข้าในอดีตชาติที่แล้ว หวังว่าเขาจะอยู่รอดได้นานๆหน่อยนะ จะได้ถ่วงเวลาให้กับข้า ที่นี่ไม่เหมาะที่จะอยู่แล้ว ต้องไม่ให้คนจากโลกเบื้องบนร่วงรู้ความลับที่ข้าครอบครองมนต์โบราณ9บทเด็ดขาด ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าข้าขอให้สิงเหยวไปกับข้านางจะยอมไหมนะ ข้าต้องลองดู ไม่งั้นหากพลาดพลังมังกรของนางไปภายหลังข้าจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน นี่สิงเหยวไปใช้ชีวิตสันโดษในป่าลึกกับข้าเถอะข้าจะปกป้องเจ้าเองรอจนกว่าจะบ่มเพาะพลังถึงระดับรวมกายาแล้วค่อยออกจากป่าตอนนั้นพวกเราก็จะได้เข้าสู่วังอมตะไปด้วยกันยังไงล่ะ พูดอะไรนะในเวลาแบบนี้ข้าต้องอยู่เคียงข้างอาจารย์สิ ถ้าเจ้าอยากหนีก็หนีไปคนเดียวเลย ชาตินี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ทันใดนั้นก็มีประตูมิติปรากฏขึ้น นั่นอะไรนะดูนั่นสิ ตำแหน่งเทพเซียน บรรพชนเทียนชิง ดูเหมือนคนจากสวรรค์จะลงมาจริงๆแล้ว ใช่แล้วใช่แล้วดูสิ ถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าก็อยู่รอตายไปกับเชี่ยวชวนก็แล้วกันข้าจะไม่ขออยู่เป็นเพื่อนตายกับเขาหรอก เจ้าเป็นใครกัน เจ้าหนูข้าแนะนำให้เจ้า จงมอบสายเลือดเทพมังกรและคัมภีร์จักรพรรดิหงเหมิงออกมาแต่โดยดี ไม่งั้นเจ้าจะตายไม่เหลือซาก เฮ้อ อยากได้สายเลือดเทพมังกรเหรอ เจ้ามาสายไปก้าวหนึ่งแล้วพลังสายเลือดเทพมังกรถูกฆ่ากลั่นจนหมดสิ้นไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว ลองรับพลังของมันไปกินดูสิ นี่มัน ได้ยังไงกันได้ยังไงกัน คนจากโลกเบื้องล่างทำไมถึงมีพลังกายที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ หรือว่านี่คือพลังของสายเลือดเทพมังกร กลับไปบอกพวกเทพเซียนของเจ้าเลย อาณาจักรลงเย็นแห่งนี้ข้าเชี่ยวชวนรับช่วงต่อแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีอาณาจักรลงเย็นอีกต่อไปจะมีแค่อาณาจักรต้าชินของข้าหากมันผู้ใดไม่เห็นด้วยแล้วล่ะ ก็ลองมาท้าทายเชี่ยวชวนผู้นี้ได้เลย อาณาจักรต้าชินอาณาจักรชั้นสูงเหรอช่างพูดจาโอหังยิ่งนัก ทำไม คิดว่าเชี่ยวชวนผู้นี้ทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ครับไม่ครับทำได้ครับไม่กล้าว่าหรอกครับ ข้าจะรีบกลับไปรายงานท่านเทพเซียนเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อกี้มันไม่ใช่บรรพชนเทียนชิงปรมาจารย์แห่งสำนักเทียนชิงหรอกเหรอ แม้แต่เขาก็ยังไม่ใช่คู่มือของเชี่ยวชวนงั้นเหรอบรรพชนเทียนชิงกำลังหลบหนี ว่ากันว่าในวังอมตะมีกระดานจัดอันดับบรรดานักพรตระดับรวมกายาทั้งหมดจะถูกจัดอันดับอยู่ในนั้นโดยตัดสินจากความแข็งแกร่งเพื่อกำหนดสถานะในวังอมตะบรรพชนเทียนชิงอยู่ในอันดับประมาณ 1,000 คนแรกจากนักพรตระดับรวมกายาหลายพันคนถือว่าเป็นบุคคลที่โดดเด่นเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าพวกเราที่เป็นแค่คนจากโลกเบื้องล่างคงไม่มีสิทธิ์ได้ส่วนแบ่งจากเรื่องนี้แล้ว เชี่ยวชวนแห่งนิกายหงเหมิงช่างน่ากลัวจริงๆดูเหมือนว่ากระแสพลังปั่นป่วนจะสลายไปจนหมดแล้ว การต่อสู้คงจบลงแล้วละ ซิงเยวเตรียมตัวให้พร้อมพวกเราจะเข้ายึดครองอาณาจักรลงเหยียนกัน ฮะยึดครองตอนนี้เลยเหรอ ใช่ตอนนี้นี่แหละ อาจารย์ตอนนี้นิกายหงเหมิงกำลังเป็นเป้าสายตาการทำตัวโดดเด่นเช่นนี้จะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ ในเวลาแบบนี้แหละที่เราต้องการอำนาจที่แข็งแกร่งมาสนับสนุน หากมันผู้ใดบังอาจขัดขืนแล้วล่ะก็ ข้าเชี่ยวชวนผู้นี้จะกำราบพวกมันจนกว่าพวกมันจะยอมสยบเอง นี่มัน
นี่มัน
ว่าไงพวกคนจากอาณาจักรซิงเยวมีอะไรจะพูดไหม กล้าครับมิกล้า
ไม่มีครับ
ขอแสดงความยินดีท่านราชครูแห่งอาณาจักรต้าฉิน
ขอแสดงความยินดีท่านราชครู ขอแสดงความยินดีท่านราชครูแห่งอาณาจักรต้าฉิน
หลังจากการเข้ายึดครองอาณาจักรลงเหยียนได้แล้ว เชี่ยวชวนก็ได้สนับสนุนให้ซิงเหยียวขึ้นครองบัลลังก์ปกครองอาณาจักรต้าฉินชั้นสูงส่วนตัวเขาก็ยังคงดำรงตำแหน่งราชครูต้าฉินต่อไป จีสวีปกครองอย่างโหดร้ายมาโดยตลอดประชาชนในอาณาจักรลงเหยียนต่างสะสมความแค้นมานานเมื่อได้ทราบข่าวว่ามีการเปลี่ยนตัวจักรพรรดิพวกเขาก็ต่างร้องโห่ด้วยความยินดีหลังจากวันนั้นแทบทุกวันจะมีคนจากวังอมตะมาท้าทายเชี่ยวชวน ได้ยินมาว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเจ้าสามารถเอาชนะอู้วินเจิ้นผู้รั้งอันดับ 429 ในกระดานจัดอันดับได้สินะเห็นแก่ที่เจ้าพอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างข้าจะให้เจ้าตายอย่างสงบเองข้าคือฉิงเฟิงเจิ้นผู้รั้งอันดับ 340 ในกระดานจัดอันดับยังไงล่ะวันนี้ข้ามาเพื่อ
โดนเจ้าซัด
พูดมากจริง เฮ้อ จัดการไปได้อีกหนึ่ง
ภายในเวลาไม่กี่วันคนที่มาหาเรื่องก็พัฒนาจากอันดับประมาณ 1,000 เป็นอันดับประมาณ 300 แล้วท่านอาจารย์คงจะเหนื่อยน่าดูข้าว่าท่านเชี่ยวชวนดูเหมือนจะสนุกกับมันมากกว่านะไม่กี่วันก่อนมานี้พลังออร่าของเขาดูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนมองตรงๆไม่ได้เลยมันแสบตา คงเป็นเพราะว่าพลังของเขาพัฒนาขึ้นนั่นแหละและช่วงนี้ท่านเชี่ยวชวนก็ใช้ดาบน้อยลงด้วยนะส่วนใหญ่จะต่อสู้ด้วยมือเปล่าดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาดูดซับสายเลือดเทพมังกรแล้วร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลย แต่ว่าตอนนี้เขายังใช้พลังของสายเลือดเทพมังกรไม่เต็มที่สินะ หากหลอมรวมพลังสายเลือดเทพมังกรได้อย่างสมบูรณ์แล้ว พลังของเขาคงจะพัฒนาขึ้นไปอีกหนึ่งระดับแน่เลย